สวัสดีครับพ่อแม่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ พอดีมื้อนี้ผมมาเบิ่งงัวอยู่คอกป้าคุ้มนะครับ อยู่บ้านจานหมู่ 9 ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ เบิ่งงัวเพิ่นออกลูกเนาะ ออกลูกแต่เพิ่นบ่หัวมันออกเนาะ มาเกี่ยวหญ้าให้มันเซยอยู่ เพิ่นว่าบ่หัวงัวออกลูกนะ เอ้า ท้องมันคือสีบกๆ เพิ่นว่า มาเบิ่งพี่น้อง นี่ งัวน้อยอันอยู่ในน้ำเพิ่นว่า <laughs> จะลงไปจั่งใดเพิ่นว่า แต่ว่าหมาก็นอนเฝ้าอยู่พี้เนาะครับ แต่ว่าฮอยเบิ่งตีนเบิ่งเล็บก็ว่ามันหมาแหนอยู่นำตักตีน หมาแกะตักตีนเลยเพิ่นว่า นี่ครับ หมาอยู่ใน ไอ้ <laughs> งัวอยู่ในน้ำเลย หมานอนอยู่พี้เพิ่นว่า บัดเอาขึ้นมาทันได้กินนมอยู่นี่ ผมมาเบิ่งว่าสิได้กิน
เออ เสียวหน้าไป
มันบ่หนักปานใดดอก
มันก็สิอุ้มส่ำลูกเนาะเรา
<laughs> ลงตัวอุ้มหมา อุ้มงัวเนาะ มันอย่าคอมันหัก
เอาเขาไปไว้บ้านแล้วเนาะ มันอันบ่มีคนเฝ้าอยู่นี่ อยู่ทุ่งนา นี่
ยังไงก็บ่ตกดอก
โอ้ย ฮอยหมาแหน
แหนตักตีนมัน
หมาแหนตักตีนมัน หมาสามตัว หมาสามตัว มันบ่มีฮอยกัด
ไป
เอ้ย
มันตามมา
เอาเขาไปไว้บ้าน
ห่มไม้ในผู้ห่มพื้นห่มน่ะ ถุงข้าวต้มก็อยู่หลักนี่
มันได้กินซ้ำ เด็กตัวแม่อย่างดี เอ้ย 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 เขาพาเข้าบ้านเว้ย
บัดนี้แม่มันผู้ใดสิจูง
ก็แกะเสียกไป มันสิไปนำก้นนั่นแหละ มันสิไป
แม่ดิจูงให้แล้วก็สิพาแม่ดิมาเอาเลย
ไปจูงแม่นไปบัด
เราสิพ่วงเอาบ่
จังแล้วไปอยู่มาอยู่มาก่อนนะ
อยู่ไปรอด อ่ะ นะครับ
ดับไฟก่อน ดับแรก
เริ่มแรกกันดับไฟ
งานเขารอบสอง
เผาอันคอกบ่ ไหน ให้มันดมลูกเบิ่ง เพราะว่ามันออกลูกแล้ว ลูกอาจจะย่างออกจากคอกแล้วก็ตกน้ำไปเลยนี่นะ มันเลยบ่ทันฮู้ว่าเป็นลูกได้ยัง
ออกปุ๊บมันจะเนี่ยงัวจะคงยิงคงยิงเด้
เออ อาจจะได้คราวหนึ่งลูกย่างสิไหม หรือว่าอาจจะ
ลูกนั่น โอ้ย ที่มันห่วงกินอยู่สูงเลย
เบิ่งแม่เพิ่นบ่ทันเอาลูกอยู่
มึงสิไปไสน่ะแม่ลูกมึงอยู่ในรถนั่นแหม
กำลัง
ลูกก็มึนตาแมบๆ อยู่
เออ มึนตาเดี๋ยวแมบๆ ด้วย
จังบ่ได้ต้นลูกเนาะสูงเนาะ
<laughs> เอาไว้
<laughs>
เว้ย งัวตะกากินอย่างเดียวตัวนี้
เอาก็ยังว่าห่วงกินแห้ง
ว่าแต่เฮาเทเขายังลงนี่
ไป ไป เออ ไป
กูก็สิได้แบกเล็กเมียบ่
โอ้ย เอาถิ่มไว้นี่ก่อนก็ได้ตัวว่า
เออ อะไรสิ
ผู้ใดสิลักเดี๋ยวนี้
นั่นเดี๋ยวขอเอารถซาเล้งข่อยมาอยู่
เออ เอาใส่ซาเล้งไปก็ได้ นั่น มันยังไง มันยางนำก้นลูกไปเลยนั่น ไป เพิ่นว่าสิ
ไป มันมาออก
โอ้ มันว่ามันเขาสิพาไปกิน ไอ้หญ้า ไปแล้วครับบัดนี้ นำลูกไปเลยนะครับ เดี๋ยว นะครับ เบิ่ง ป้าเพิ่นสุกมาแล้วนะครับ มันดิ้น ดิ้นนำทางนะ <laughs> สิลุกบ่
สิลุก สิลุกบ่ขึ้น มา มา ยายเฮียนมาลูกมา มาไปยายเฮียนมา จักอาทิตย์นึงจังออกมา เห็นแล้วข้าวสากกันอย่าง
เอาไปไว้บ้านเนาะ เพราะว่าหมาอยู่หั่นหลาย บางทีเราแล่นนำก้นสวดๆ อยู่ ตัวนี้หมาเจ้าของมัน
เออ น่ะ ซุ่มน่ะ นั่นดำๆ น่ะ เอารถเด็ก
จับไปก่อน
เอารถมา
นะครับ ใกล้สิฮอดเฮือนเพิ่นละ นี่เฮือนเพิ่นอยู่นี่นะครับ เอาเขามาไว้บ้านก่อนนะครับ เอามาดูแล เพราะว่าอยู่หั่นบ่แน่ใจ ย้านหมามารุมกัดก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าแถวคุ้มนี่เคยมีที่ว่างัวออกลูกแล้วก็หมารุมกัดนะครับ ตายเลยนะครับ มันคนบ่ไปเจอจั่งใดก็ตายเนี่ย มัน <laughs> หมามันไปพ้อก่อนนะครับ เออ เออ เออ
เดี๋ยวใส่นี่คือคนหักลูก
ออกแล้วมันอาจจะดิ้นออกข้างนอกไปเลยเนาะ อาจจะบ่ได้เลียไหม
ว่ามันดิ้นหัว
บัดหมาก็สิเลียเด้บาด เพราะว่าหมานี่เลียกินน้ำคาวปลาอย่างดีเด้หมาน่ะ เลียแล้วก็ตกน้ำพร้อม อาบน้ำพร้อมเลย
เลียลูก เลียลูก เออ เลียลูก เออ
ใครอยู่ก็ไม่เห็น กูเห็นกันแล้วมั่งเลย
ใครอยู่มันลุกขึ้นได้เนาะ ย่านมันแบบ
โอ้ย มันเป็นจังหนึ่งก็บ่ได้ไปส่องอันน่ะปานนั้นเด้
ตายน้ำเลยเด้ ลางเทื่อมันแบบงัวบ่แข็งแบบบ่ อาจจะตายคาน้ำเลยก็ เดี๋ยว เอามันลงซะ เอามันลงจากรถเลย เออ วางลง เออ
เดี๋ยว โอ้ย ลูก ลูก เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ค่อยๆ ยับลงไป เออ
เครื่องห่วงกินตัวนี้ก็คนไปเลย
เออ เอา เออ ให้มันเลียเลีย
อยากลุกแล้วนี่
มีพรมให้อยู่อย่างดีคืออยู่นี่ เออ
อยู่กับนี่เปรียบมันอยู่ลูกเปรียบมันปลาหยาบเลย
น้ำคาวปลาก็บ่ยั้งเลย มันจักสิเลียหยังเว้ย
หาเกี่ยวหญ้าไม่ค่อย
หญ้าปลูกในสวนเต็มอยู่ของแม่นั่นท่าน
แม่นก็ฮู้อยู่ มันบ่ อันนี้ส่งบ่ให้คนปานใดดอก นมก็พอดี นมก็บ่ใหญ่แฮง ใหญ่แน่แต่หัวหน้า หัวนมมัน แต่มันสิให้มันกินหัวหลังน่ะ จับมันกินหัวหลังได้อยู่ เห็นบ่ เลียเอา ปล่อยมันเลีย เออ
แม่เลียลุกเลย แม่เลียลุกเลย
เฮ้ย อันหมามันลุ่มมันหลาย มัน
มันมี
หมาลุ่มหลายมันเลยทำท่าตายบ่
ลุกงงๆ ขึ้นเลยแหม
หมาลุ่มบักหลายทำท่าตายกว่าหน้ามันสิว่าบ่ นอน
นั่นนั่นนั่น
เออ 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 เอา เออ เห็นบ่
จะแข็งเลยวันนี้
ก็คือหันแม่มันเลียมันก็ซ้ำกระตุ้นมัน ตุ้นให้มันอยากลุกบัด
โอ้ ตัวอยากงามเลยว่ะ
มันอยากกินนมหมดแล้วบัดนี้
ลูกเห็นนั่นพอ โอ้โห เดี๋ยวมันกำลังกอดให้ลูกมันลุก
เออ เดี๋ยวก็ลุก เดี๋ยวก็ลุก จังซี่ล่ะ
เลียให้
เออ แต่พ่อแม่เรียกคือเปล่ายางเลย
บอกมันบวกว่าเนาะ
อึบ
อยากกินหญ้า ตอนมันบวกว่าอยากกินหญ้าเนาะ
แม่ย่างงามย่างพอดีเลย
ลุกแล้ว
หัวนมก็พอดี
ก็สิบ่ห่วงลูกเนาะ หญ้าก็สิ
อึบ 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 เอา โอ้ แข็งแรงอยู่เว้ย แข็งแรงอยู่
แข็งเลยเห็นบ่
โอ้ นั่น เห็นบ่ โอ้ แข็งแรงเว้ย
ลุกได้ก็ลุก
อ่ะ แล้วก็อยู่นั่นก็ย่างเข้าไปกินนมแล้วบัด ตอนอยู่คอกนี่นอนอย่างเดียวเลยเนาะ เพิ่นว่ามันเป็นตาบ่รอดเพิ่นว่าเนาะครับ
บ่ได้ขี้เกียจบ่
บ่ ให้ขี้เกียจนี่
เดี๋ยวก็ดูดนมต่ำๆ ก่อน
หัวนมข้างหลังมันน้อยอยู่ น่าจะเข้าไปดูดได้อยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็ต้องเอาอันนี้
ซอยมัน
ไม้แปงๆ คอมันให้แม่มันนิ่งๆ บ่ให้แม่มันขยับ
เอาบ่ให้เขาใกล้บ่
มันก็เจ้าของเพิ่นจับได้อยู่
ก็เจ้าของแล้วจับปากใส่นุ่ม
เออ ได้ก็แข็งก็จับกินดีมันดอก
นั่น มันสิเด้อหานมเลยนะ
นอนเต็มนอนตัว งัวอยู่ของ
ขึ้นไปบ่ได้มัน
ขายางยาว
เออ
ใส่เลย
โอ้ย หิวน้ำ
หิวน้ำ
บ่กิน
ไปเอามันไว้ให้มันกินได้เด้อแม่ งัวน้อยมันออกลูกมันสิหิวน้ำอยู่เด้อ งัวออกลูก
เอาน้ำใส่เกียร์ น้ำใส่เกียร์
น้ำใส่เกียร์
งัว
อ้าวเนาะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เนาะครับ พอดีมาเบิ่งงัว เพิ่นว่างัวมันออกลูก งัวน้อยมันบ่ลุกเนาะครับ มันเป็นตา เดี๋ยวนี้ว่าเพิ่นเลยโทรไปตามเนาะ เพิ่นว่าผมเบิ่งเพิ่นย้านหมากัดนำเนาะครับ ก็เลยมาเบิ่งให้เพิ่นเนาะ ก็เลย เอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับ ขอบคุณที่รับชมเนาะครับ ฝากกดไลค์เนาะ หรือว่ากดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้นำเนาะครับ สำหรับผู้ที่เข้าเบิ่งใหม่ เป็นกำลังใจเพื่อคลิปนะครับเนาะ สวัสดีครับ